ลูกผู้ชายชื่อไอ้แผน อมตะตำนานนิยายไทยลูกทุ่ง ผลงานจากปลายปากกาของ เริงอภิรมย์ ลามกกรรมที่ดอยนางแก้ว เขาตะบึงเจ้าสีนินมาจากดอยนางแก้วตั้งแต่พระจันทร์รูปเคียวสีซีดๆพึ่งขึ้นไปแขวนเลี่ยๆอยู่เหนือขอบฟ้าขณะนี้เวลาคงตกอยู่ราวๆห้าทุ่มความจัดเจนชำนาญทางแทบจะว่าหลับตาก็เดินถูกนั่นเองทำให้เขาสามารถพาม้าปีนป่ายเทือกเขาสูงสลับซับซ้อนลูกแล้วลูกเล่ามาได้อย่างรวดเร็ว พอข้ามต้นแม่น้ำลาวซึ่งเป็นธารไม่กว้างขวางอะไรนักแต่สายน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากและเย็นเฉียบจนหนาวสั่นไปทั้งตัวมายังฟากตรงข้ามได้สำเร็จเขาก็ผ่อนความเร็วเจ้าสีนินลงเพื่อให้มันพักผ่อนไปในตัวข้างหน้าเขาขณะนี้เป็นทุ่งราบกว้างใหญ่ไพศาลขาวโพลนไปด้วยหมอกบางๆทั้งที่มันเป็นเวลากลางคืนในฤดูร้อนถ้าเขาเดินทางต่อไปโดยเลียบลัดเลาะไปตามลำน้ำลาวอันคดเคี้ยวอีกสองชั่วโมงเศษหรือยังช้าที่สุดก็อีกสามชั่วโมงเขาจะเข้าสู่เขตเวียงป่าเป้าถัดจากเวียงป่าเป้าไปคืออำเภอแม่สวยและหากว่ามันจำเป็นจริงๆแล้วไซเขาอาจต้องผ่านแม่สวยไปจนถึงใจกลางเชียงรายคืออำเภอเมืองเลยก็ได้ ขณะนี้เขายังไม่รู้ความจำเป็นว่าทำให้เขาต้องควบม้าต่อไปไกลแค่ไหนและความจำเป็นของเขาที่ว่านี้อันที่จริงมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับเขาโดยตรงถ้าจะพูดไปแล้วมันเป็นเรื่องเดือดร้อนใจของพวกไทยหรือที่ตั้งนิคมเล็กๆค่อนข้างเลื่อนลอยไม่ค่อยมีถิ่นฐานแน่นอนอยู่ตามดงดอยอันสูงเลี้ยวเทียมเมฆซึ่งเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำลาวมากกว่าจะเป็นเรื่องของเขา ไทยลื้อเหล่านี้เป็นชนส่วนน้อยที่ให้ความเป็นมิตรอย่างสนิทสนมด้วยใจจริงต่อเขามานานบ้านช่องห้องห้างของพวกนี้ทุกแห่งเขาสามารถแวะเข้าไปนอนค้างอ้างแรมเข้าไปกินดื่มและเมาหัวปักหัวปั๊มได้ท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นบนดอยสูงซึ่งขาวโพลนเกือบทั้งวันโดยหมอกและเกล็ดเหมยชั่วนาตาปีแทบไม่มีใครคิดจะอาบน้ำมีแต่คิดออกมากลางแจ้งเพื่อจะพึ่งแดดในเวลากลางวันหรือผิงไฟในเวลาค่ำคืนนี่แหละที่เขารู้จักคำว่าพาราดอนภาพในความหมายอันแท้จริงของมันก็เพราะฉะนั้นเมื่อพวกไทยหรือกำลังมีเรื่องเดือดร้อนและเจ็บแค้นเขาซึ่งแม้เป็นไทยแท้ละหกละเหินไปจากภาคกลางของประเทศย่อมจะถือเป็นเรื่องที่ตัวเองต้องอาทรไปด้วยเหมือนกัน เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่า เมื่อสองสามวันก่อนกลุ่มนักทัศนาจรจากเชียงรายเป็นชายฉกรรจ์ล้วนๆรวมห้าคนเดินทางขึ้นไปเปลี่ยนบรรยากาศกันที่ดอยนางแก้วคนพวกนี้ไม่ได้ปีนป่ายขึ้นไปบนเทือกเขาสูงนั้นด้วยมือเปล่าเขามีเกลือน้ำมันก๊าซผ้าห่มเสื้อสำลีสีสวยหรูจอบเสียมเครื่องมือทำไร่และสินค้าบางอย่างที่หาได้ยากยิ่งในท้องถิ่นทุรกันดารแถบนั้นใส่ขบวนม้าต่างติดไปด้วยด้วยเหตุนี้เองพวกไทยลื้อซึ่งเป็นคนซื่อโดยกำเนิดและโดยธรรมชาติจึงต้อนรับขับสู้พวกเขาด้วยความยินดี สินค้าหายากเหล่านั้นถูกนำขึ้นไปแลกกับฝิ่นดิบพอการแลกเปลี่ยนทำกันเสร็จสรรพแล้วก็มีการเลี้ยงกันอย่างเอิกเกริกที่ลานกว้างหน้ากระท่อมนายบ่าวอันว่าพวกไทยลื้อนั้นเขามีหัวหน้าประจำหมู่บ้านคอยดูแลทุกสุขความสงบเรียบร้อยในนิคมของเขาโดยมอบหน้าที่นี้ให้นายบ่าวหรือนายหนึ่งคือผู้กว้างขวางเป็นที่นับถือยำเกรงในหมู่ของพวกเขา การเลี้ยงค่ำคืนนั้นกว่าจะปิดฉากลงได้ก็เกือบตีสองตัวนายบ่าวแม้จะไม่เมาถึงหามแต่ก็เมาขนาดต้องคลานกลับเข้ากระท่อมเพราะโดนพวกแปลกหน้าจากที่ราบต่ำป้อนเหล้าปรนเปรอไม่ขาดระยะตกดึกคืนนั้นเองขณะที่ทั้งหมู่บ้านหลับสนิทสาวสวยไทยลื้อแก้มแดงอ่อนเหมือนกีบกุหลาบแรกแย้มสามคนก็ถูกปลุกปล้ำข่มขืนชนิดเรียงคิวอย่างทารุณสองในจำนวนนั้นอายุเพิ่งย่างเข้าสิบสามถึงกับสลบเหมือดบนแคร่ปูฟากที่เรียกว่าห้างโขงอีกคนหนึ่งสาวอายุราวสิบเจ็ดถูกตบตีจากผู้ชายที่พร่าพรหมจรรย์หล่อนจนหน้าบวมปูดฟันโยกไปทั้งปากเพราะขัดขืนในตอนต้น ชาวไทยลื้อทั้งหมู่บ้านเพิ่งมารู้เหตุการณ์อุบาทนี้ก็ต่อเมื่อตอนเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อพวกโจรปล้นสวัสดิ์ทั้งหมดเคลื่อนขบวนม้าต่างของตนออกไปจากที่นั่นเสียหมดแล้วไทยลื้อทั้งหมดตะลึงงันแตกตื่นเจ็บช้ำมันเป็นอารยธรรมแผนใหม่ที่ถูกยัดมาให้พวกเขารับไว้อย่างโหดร้ายอย่างเหยียบย่ำน้ำใจกันในที่สุดพวกเขาไม่เคยคาดฝันเลยว่าคนเมืองหน้าตาดีๆแต่งตัวดีๆโออาที่พวกเขาต้อนรับอย่างมิตรสนิทจะลอบทำร้ายเขาด้วยพฤติการผิดผีหน้าบัดสีและบัดซบถึงขนาดนี้ นายบ่าวชื่อคำลานั้นถึงกับน้ำตาไหลพรากด้วยความเจ็บช้ำคนไทยและคนเมืองทำไมจึงหยาบช้าสามานต่อคนดงคนดอยที่แสนซื่อถึงปานนี้ ข่าวความอัปรีของคณะม้าต่างชาวเวียงผู้อวดโอ่ว่าเป็นพวกเจริญแล้วแพร่ระบาดไปอย่างรวดเร็วทั้งนิคมกลางหมอกนั้นเขาได้รู้ข่าวนี้ในเวลาไม่กี่นาทีหลังจากที่ร่างอันกระปกกระเปรี้ยของสองสาวไทยลื้อถูกหามเข้ามาพยาบาลในลานหน้าบ้านนายบ่าวด้วยสมุนไพรของคนดอยภาพสามหญิงสาวที่น่าสงสารสามหญิงพรหมจารีบริสุทธิ์ที่แสนซื่อต่อความใจบาปของนักบุญจากในเวียงกระดิกกระเดี้ยตัวด้วยความระบมปวดยอกดูแล้วชวนเวทนาทำให้เขาตัดสินใจในฉับพลัน เขาบอกพวกไทยลื้อเหล่านั้นรวมทั้งนายบ่าวผู้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านว่า ฉันทนไม่ไหวแล้วพวกในเวียงทำอย่างนี้มันดูหมิ่นกันเกินไปฉันไม่ใช่ไทยลื้อก็จริงแต่ฉันไม่เห็นด้วยหรอกที่หมู่คนเมืองจะมาทำบ้าๆกับพวกเราที่นี่ นายบ่าวคำล่าเข้าใจดีว่าทำไมแผนจึงเจ็บแค้นแทนพวกเขาทั้งที่ไม่ใช่คนเผ่าเดียวกันแต่ไทยลื้อทั่วๆไปเช่นเดียวกับแมวขมุยางลาหูและมูเซอร์เป็นพวกที่รักสันติภาพเป็นพวกสงบเสงี่ยมเจียมตัวในความเป็นชนชาติกลุ่มน้อยอันต่ำต้อยของตนเขากัดฟันทนรับการรังแกรังควานจากชาวจีนพม่าตะเลงและไทยมานานแล้วโดยการอพยพหลบหนีไปมาที่นี่ที่โน่นตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ในอดีต เหตุการณ์ครั้งนี้จึงเป็นเรื่องที่พวกเขาคิดว่าเขามีทางเลือกเพียงทางเดียวนั่นคือก้มหน้าก้มตากลืนความเจ็บปวดไว้ในใจต่อไปเหมือนเคย คำล่าจึงห้ามเขาไว้แล้วพูดด้วยภาษาพื้นเมือง อย่าก้ำผูกมันตือเวลแผนเอ้ยพวกเอาเจ็บครั้งนี้เฮาเจ็บแต่บอกคิดแกนตัวพวกเฮานี่นะมันต่ำใต้บุญญาบอกคำ <laughs> เขาหัวเราะเหี้ยมๆอยู่ในลำคอพวกไทยหรือไม่กล้าจะสู้รบปรบมือกับพวกคนเมืองเพราะมัวแต่คิดอยู่ท่าเดียวว่าตนเป็นคนต่ำต้อยไม่มีบุญวาสนาค้ำชูเขาตบไหล่คำล่าเบาๆเอาอย่างนี้ดีกว่าไอพี่เอ้ยถือซะว่าฉันไปตามล่าไอ้อุบาทพวกนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวของฉันไม่เกี่ยวกับพวกเราไทยหรือที่นี่แม้แต่คนเดียวเข้าใจไหมว่าแต่พี่ชายมีกระสุนปืนเหลืออยู่บ้างไหมฉันขอยืมไปใช้ก่อนสักสิบนัด คำล่าสั่นหัวแล้วบอกเฉียบขาดว่าเขารู้ดีว่ากระสุนที่จะให้ไปนั้นจะถูกใช้ไปในการยิงคนเขาให้ไม่ได้เพราะไทยหรือรักสันติยิ่งกว่าการฆ่าฟันกัน คิดอย่างนั้นก็ตามใจเขาถอนใจหนักๆแต่ก็นึกชมน้ำใจในขันติของคนดงคนดอยเผ่านี้ในใจ ฉันมีกระสุนเหลือพออยู่บ้างที่จะใช้ทำงานนี้สำเร็จด้วยตัวเอง เสียงผู้หญิงสาวที่ถูกข่มขืนร้องครางเบาๆอีกจากแคร่ไม้ขัดแตะนั่นเขามองดูหล่อนแล้วขบกรามร้องไปเถิดเด็กเอ๋ยอีกไม่นานไอ้พวกผู้ชายที่มันทำกับเจ้าเยี่ยงสัตว์ก็ต้องส่งเสียงร้องเหมือนสัตว์ต้องลูกดอกบ้างเหมือนกัน เขาปลาดเข้าไปในกระท่อมที่ใช้เป็นที่พักแรมขวายามหลังบรรจุเสบียงกลางของแห้งกระติกน้ำขึ้นสะพายแล้วปลดปืนยาวจากที่แขวนข้างผนังกับถุงบรรจุกระสุน หกเจ็ด นัดที่เหลืออยู่ออกมาด้วยปืนกระบอกนี้เขาเพิ่งได้มาจากพวกนักสำรวจชาวเบลเยียมเมื่อฤดูร้อนที่แล้วเขาเรียกว่าปืนซาเวตแบบหนึ่งหนึ่งศูนย์ใช้ลูกโดดขนาดจุดสองเจ็ดศูนย์เบาเพียงหกปอนด์เศษกำลังเหมาะมือสิ่งสุดท้ายที่เขาคว้าใส่ย่ามไปด้วยคือเหล้าป่าหกสิบดีกรีใส่แจ๋วยิ่งกว่าน้ำค้างบนยอดตึงไอ้นี่เป็นทั้งเพื่อนแก้หนาวและยาขนานเอกกันไข้ป่า ออกจากกระท่อมเขาตรงไปที่ม้าที่ปล่อยให้แลเล็มหญ้าอยู่ตามสบายที่ชายป่าเพียงเขาผิวปากเบาๆวืดเดียวเจ้าสีนินแสนรู้ก็วิ่งเหยาะเข้ามาร้องก้องอย่างเริงล่าสลัดขนคอดำขลับของมันไปมาพวกหรือหลายคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในบริเวณชุมชนนั้นพร้อมนายบ่าวคำลายกขบวนกันมาล้อมหน้าล้อมหลังเขาไว้พร้อมกับวิงวอนไม่ให้ตามอาฆาตคนกลุ่มที่มาก่อกรรมทำเข็ญเมื่อคืนก่อนแต่เขาหัวเราะดุดุแล้วผลักคนเหล่านั้นออกไป <laughs> ฉันจะกลับมาอีกคำล่าเขาพูดสั้นๆเมื่อโดดขึ้นหลังม้าแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงฉันไปอย่างไรก็ต้องกลับมาอย่างนั้น แล้วเขาก็กระตุกบังเหียนเจ้าสีนินโผลออกไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว และบัดนี้ข้างหน้าทุ่งราบกว้างซึ่งกำลังวางตัวเองอยู่กับสายหมอกและแสงจันทร์เขาโดดลงจากหลังม้าจูงสีนินไปที่ตลิ่งธารน้ำเพื่อให้มันดื่มน้ำใสแก้กระหายสำหรับตัวเขาเองเขาควักขวดเหล้าป่าออกมาจากยามเปิดจุกมันออกยกขึ้นจรดปากดื่มเสียสองอึกไล่ความหนาวและความเมื่อยล้าสายตาคมกริบแบบคนเจนทางของเขากวาดไปตามพื้นดินซึ่งมันแฉะชุ่มไปด้วยเกล็ดระเหยจากหมอกทันใดนั้นเขาก็แลเห็น สิ่งที่เขาเห็นคือเกือกม้าหลายรอยย่ำกันสับสนเป็นทางยาวมันเหมือนกับทำหน้าที่เป็นพยานปากเอกให้การแก่เขาว่าขบวนม้าต่างของพวกผู้ชายใจทรามกลุ่มนั้นแตกหนีละสัมละสายผ่านมาทางนี้แน่นอนทุกคนคงห่อม้าหน้าเชิดโดยมีความกลัวดิ้นเร่าอยู่ในหัวใจมันคงคิดว่าพาตัวไปให้ถึงเวียงป่าเป้าได้เร็วเท่าไหร่ความปลอดภัยคงเป็นของพวกมันมากขึ้นเท่านั้นรอยเกือกม้าซึ่งจิกลงในดินอ่อนผิดปกติแสดงว่ากลุ่มคนกลุ่มนั้นไม่ได้เดินทางไปด้วยความเร็วตามสบายเหมือนพวกชาวบ้านธรรมดาที่เขาไม่มีชนักอะไรปักหลัง เขาหัวเราะฮือๆออกมาในความตาขาวของคนผู้เจริญแล้วกลุ่มนั้นแล้วเขาก็โจรขึ้นหลังเจ้าสีนินควบตะบึงต่อไปโดยมีรอยเท้าม้ากลุ่มที่ลุดไปล่วงหน้าแล้วเป็นเครื่องนำทาง พ้นจากเขตทุ่งกว้างมาถึงดอยใหญ่ขวางหน้าอีกแต่มันไม่สูงเท่าที่เขาผ่านมาแล้วเมื่อตอนออกจากหมู่บ้านไทยลื้อระยะแรกเขาบังคับม้าให้ลัดเลาะไปตามช่องเขาผ่านป่าสักและดงต้นนองที่พรานป่ากรีดเอายางของมันมาทาลูกศรอาบยาพิษขณะเจ้าสีนินตะกุยขาหน้ามันยังสุดกำลังเพื่อไต่ขึ้นไปตามช่องเขาที่สูงชันนั่นเองเขาก็สังเกตพบรอยเท้าม้าที่ผ่านไปชุดก่อนหน้านี้เป็นรอยเท้าม้าขบวนอื่นมาสมทบบรรจบกันตรงนี้อีกพอดีเขาลังบังเหียนให้สีนินหยุดแล้วโดดลงไปสำรวจอย่างใกล้ชิดกับพื้นดินพระจันทร์รูปคมเคียวที่ลอยสูงขึ้นทำให้เขาแลเห็นสิ่งต่างๆได้ลางๆเขาสามารถบอกได้ว่าขบวนม้ากลุ่มใหม่ที่มาสมทบกับขบวนม้ากลุ่มเก่าต้องมีอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสามตัวแปลว่าขณะนี้พวกมันทั้งหมดมีถึงแปดคนแปดม้าแล้วแต่นั่นยังไม่สำคัญเท่ากับปัญหาที่ว่าพวกขี่ม้ามาสมทบในตอนหลังนี้เป็นพวกอะไรมาจากไหนมีแผนการลึกลับอย่างไรจึงต้องมานัดพบกันตรงช่องเขาขาดนี้เขาพูดออกมาดังๆท่ามกลางความเงียบ ต่อไปวันข้างหน้าถ้ามันจะสนุกกันใหญ่เสร็จแล้วไอ้แผน คนเราที่คุ้นชินต่อความอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวของป่ากว้างและเขาสูงคนเราที่เคยจำเจอยู่กับตัวเองตามลำพังท่ามกลางธรรมชาติดิบๆอันไพศาลกว่าสายตาไปสารทิศใดก็ไม่พบเห็นมนุษย์ด้วยกันบางทีก็มักจะหาเรื่องพูดคุยกับตัวเองแก้รำคาญเสมอๆพวกมันทั้งหมดคงมีแปดคนหรือเก้าคนเป็นอย่างมากตีเสียสิบคนก็แล้วกันเอาแล้วเองมีลูกกระสุนไม่เกินเจ็ดนัดเอาละวะเจ็ดนัดสำหรับคนสิบคนไหวไม่ไหวก็ต้องเป่ากันให้อร่อยละวะไอ้แผน เขาพูดออกมาดังๆอีกราวกับเป็นคนที่มีเงาของตัวเองเป็นเพื่อนตายปรึกษาหารือกันได้ในยามยาก ถูกละเขาชื่อแผนเขาเรียกตัวเขาเองอย่างนั้นและใครๆก็เรียกเขาอย่างนั้นเหมือนกันบางทีเมื่อมีคนทะลึ่งถามถึงนามสกุลเขาจะตอบออกไปหน้าตายว่า ก็คุณแผนผัวนางพิมพิลาอะไรไงเท้าเธอมีนามสกุลซะเมื่อไหร่หรอเว้ย เจอคำตอบแบบนี้เข้าคนถามก็ได้แต่หัวเราะแห่ๆเก้อๆไปเท่านั้นเองแต่ที่จริงนั้นเขาเกิดมาในนามของแผนมรกตปู่ของเขาเคยเป็นองครักษ์ประจำตัวเจ้าดารารัศมีที่เชียงใหม่และพ่อเขาเคยเป็นศิษย์ก้นกุฏิของพระครูบาศรีวิชัยสมัยสร้างวัดพระสิงห์และทางขึ้นดอยสุเทพที่เมืองเชียงใหม่นั่นเหมือนกันแต่ประวัติคนคนนี้ก็เป็นเรื่องเล็กประวัติตัวเขาตั้งหากที่โลดโผนโจนทะยานควรค่าแก่การสนใจต่อไป เขายังพูดกับตัวเองต่อไปอีกหลายประโยคเสียงเขาสะท้อนสะท้านในความสงัดของป่าชัดและก้องกระทบกับโขดเขินเนินสิงขอนย้อนกลับมายังตัวเองเป็นห่วงๆบางทีเขาตบคอเจ้าสีนินแล้วพูดกับมันครั้นแล้วสายตาเขาก็กวาดไปพบจุดแดงขุ่นๆจุดหนึ่งเข้าท่ามกลางความมืดในยามราตรีใกล้เที่ยงคืนเขาปล่อยบังเหียนม้าหลุดไปจากมือปืนซาเวตที่สะพายไหล่ไว้ถูกยกขึ้นมาแทนด้วยอาการเงียบกริบแต่ปราดเปรียวเหมือนเสือดำย่องเข้าหาเหยื่อเขาพุ่งไปที่นั่นโดยอาศัยเหลี่ยมขรุขระของภูเขาลูกนั้นเป็นเครื่องกำบังกายแต่สิ่งที่เขาพบมันกลับกลายเป็นกองไฟกองเล็กที่ปราศจากผู้คนนั่งล้อมอิงไออุ่นมันเป็นกองไฟที่ถูกทิ้งไว้ให้ดับไปเองหรือถ้าเผอิญเกิดไม่ดับขึ้นมามันก็จะลุกลามไหม้เรื่อยไปทีละน้อยทีละน้อยจนบางทีอาจเกิดเป็นไฟผลาญป่าให้วอดวายขึ้นมาได้นอกจากนั้นท่อนฟืนถูกเผาจนมอดดับเป็นเถ้าไปแล้วเป็นส่วนมากแต่ความร้อนยังคุกรุ่นอยู่บนผิวดินไฟที่มอดแล้วกองนี้แหละทำให้แผนมรกตคเนเอาว่าเหล่าร้ายแวะพักที่นี่เพื่อกินอาหารอย่างรีบร้อนแล้วตีผละจากไปจากที่นี่เมื่อราวๆสองชั่วโมงก่อนนี้เองเป็นอย่างมาก แต่อะไรสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวกับไฟกองนี้ทำให้เขาสะดุดใจอยู่คลามคลันอะไรสิ่งนั้นก็คือทำไมวายร้ายกลุ่มนั้นจึงดันมาก่อไฟไว้บนที่สูงอย่างตรงช่องเขาขาดตรงนี้นักเดินทางทั่วไปไม่มีใครโง่ก่อไฟในที่สูงปกติเขาจะก่อกันก็ตามที่ต่ำๆเป็นต้นว่าที่ราบหรือทุ่งลาดตามเชิงเขาเท่านั้นความเอะใจทำให้แผนสำรวจบริเวณรอบๆด้วยสัญชาตญาณของความสงสัยครั้นแล้วเขาก็ได้พบตาคลั่งดวงหนึ่งตกอยู่ใกล้ๆกองไฟนั้นเมื่อหยิบขึ้นมาพิจารณาอย่างใกล้ชิดก็เห็นว่ามันเป็นตราคลั่งที่มีรอยประทับไว้เรียบร้อยแต่ติดขัดที่แสงสว่างมีไม่พอเขาจึงอ่านรอยประทับนั้นไม่ออก ตาคลั่งนี้หลุดมาจากไหนให้ตายสิกลางป่าดงพงดอยอันรกชัดอย่างนี้ตาคลั่งประหลาดนั้นมาจากไหนกัน แผนนี่ปืนยาวเดินสำรวจไปรอบๆยังใช้ความคิดสายตาชำเลืองไปที่ไฟกองนั้นเออถ้าหากเหล่าร้ายกลุ่มนั้นมาแวะกินอาหารที่นี่อย่างที่เขาเข้าใจแต่แรกทำไมจึงไม่มีเศษอาหารทิ้งอยู่ทำไมจึงไม่มีวี่แววการล้อมวงกินอย่างลวกๆหลงเหลืออยู่เลยทันใดนั้นแผนก็เริ่มเข้าใจอะไรขึ้นลางๆเขาตรงไปที่กองไฟนั้นเตะท่อนฟืนที่มอดดับแล้วกระจายออกแล้วชักมีดเดินป่าที่ทำด้วยเหล็กกล้าเล่มใหญ่สีเขียวคลับราวปีกแมลงทับออกจากที่เหน็บเขาใช้มีดนั้นขูดลงในพื้นดินตรงนั้นอย่างรวดเร็วไม่ช้าปลายมีดก็กระแทกกับของแข็งใต้ดินเมื่อโกยดินออกสิ่งที่ปรากฏลางๆต่อสายตาคือ ถุงย่ามหนังสัตว์สามถุงหมกอยู่ที่นั่นแต่ละถุงหนักอึ้งผิดปกติเขาใช้มีดคมตัดเอ็นที่ร้อยปากถุงใบหนึ่งให้ขาดแล้วยกถุงคว่ำหน้าเทลงสิ่งที่หลุดพรวดออกมาทำให้ถึงกับตะลึงลานไปด้วยความตกใจเพราะมันคือทองคำทองคำแท่งบริสุทธิ์เหลืองอร่ามรวมด้วยกันทั้งหมดถึงหกแท่งแต่ละแท่งหนักเห็นไม่ต่ำกว่าห้าร้อยกรัมสมบัติมีค่ามหาศาลเหล่านี้เป็นของใคร อ๋อแน่สิยิ่งกว่าแน่มันคงไม่ใช่กรรมสิทธิ์โดยชอบด้วยกฎหมายและคณะม้าต่างชุดนี้อย่างแน่นอนไอ้พวกนั้นอาจไปปล้นมาจากที่ใดที่หนึ่งแล้วเอามาซุกซ่อนไว้ตรงนี้รอให้เรื่องเงียบไปก่อนจึงค่อยกลับมาขุดขึ้นแบ่งสรรปันส่วนกันอีกทีแต่ความสะเพร่ารีบร้อนของมันทำให้มันเผลอเลอทำตาคลั่งที่ประทับกับเชือกผูกปากถุงขาดออกมาอันหนึ่ง มีหน้าเราปากทางเข้าช่องขาขาดจึงมีรอยเท้าม้าที่จู่ๆมาเพิ่มสมทบอีกสามตัว แผนมรกตดึงเอาถุงหนังสัตว์ทั้งสามใบขึ้นจากหลุมแล้วกลบดินที่เขาขุดคืนเสียสนิทพร้อมใช้ส้นเท้าเกือกบูดกระทืบไปทั่วปากหลุมเพื่อหลบร่องรอยให้เรียบร้อยเขายัดถุงทองทั้งหมดลงในย่ามสะพายพบว่าน้ำหนักของมันมากขึ้นจนหนักอึ้งแทบยกไม่ไหวเขาเหวี่ยงย่ามใบนั้นขึ้นบนอานเจ้าสีนินแล้วจูงมันลัดล้อต่อไปตามชายเขา ดอยลูกนั้นเป็นดอยหินปนดินมีไม้ป่าขึ้นอยู่คละคลึ้มมีหลืบเขาและโพรงถ้ำหลายแห่งเขาพาม้ามาห่างจากที่พบหลุมทองไกลโขกระทั่งพบถ้ำเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งมีเถาวัลย์คุมปากทางเข้าอย่างมิดชิดพอใช้แผนลากย่ามลงจากหลังม้าเปิดย่ามออกแล้วบรรจุถุงทองสองถุงที่มีตาคลั่งประทับเชือกถุงเรียบร้อยเข้าไปเก็บซุกไว้ในถ้ำนั้นเขาเอาหินก้อนขนาดย่อมๆหลายก้อนวางทับมันด้วยส่วนทองอีกถุงซึ่งตาคลั่งขาดไปเขาเก็บไว้ในย่ามอย่างเดิม ออกจากถ้ำเขาทำแผนที่มันไว้ในใจอย่างรอบคอบโขดหินหน้าผาและไม้ใหญ่บางต้นถูกเขาบันทึกตำแหน่งแห่งที่และรูปร่างของมันลงในสมองจากนั้นทั้งคนทั้งม้าก็ออกเดินทางมุ่งหน้าต่อไปหนทางตอนนี้ขลุกขลักละหกละเหินจนเขาต้องชักเจ้าสีนินวกไปวนมาอยู่หลายรอบกว่าจะค้นหาเส้นทางสะดวกไต่ลงมาจากดอยได้สำเร็จ พ้นเชิงดอยก็เป็นทุ่งกว้างอีกม้าควบตะบึงไปอย่างรวดเร็วแผนรู้ดีว่าพ้นทุ่งนี้ไปแล้วก็เข้าเขตเวียงป่าเป้าหรือเวียงกาหลงที่นั่นแหละศึกละเลงเลือดอันแท้จริงของเขาอาจได้เริ่มขึ้น สีนินวิ่งแหวกความมืดไปอีกชั่วโมงกว่ามันก็พานายของมันตัดข้ามทุ่งโล่งนั้นสำเร็จตกมาถึงระยะนี้ม้าซึ่งห่อเป็นพายุมาแปดชั่วโมงเต็มๆก็เหนื่อยเปลี้ยจนหอบน้ำลายฟูมปากแผนพามันเลี้ยวเข้าสู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ริมหนองน้ำกว้างเขาโดดลงจากหลังม้าถอดอานและบังเหียนออกแขวนไว้กับคบไม้แล้วไล่มันไปกินน้ำส่วนย่ามบรรจุเสบียงกลางและถุงใส่ทองแท่งนั้นเขาซุกไว้ในโพรงอ้อริมตลิ่งไม่ห่างจากตัวเท่าใดนักจากนั้นก็ทรุดตัวลงนั่งที่โคนไม้หยิบเหล้าป่ามาดื่มอีกอึกใหญ่แล้วจุดบุหรี่สูบบุหรี่หมดไปยังไม่ทันถึงครึ่งมวนความอ่อนเพลียจากการอยู่หลังม้ามาค่อนคืนก็ทำให้เขาหลับผล็อยไปทันที